ต่อให้มีโอกาสแค่ 1% ผมก็จะทำบทสัมภาษณ์เจอร์เก้นคล็อปป์นะครับผมในคืนก่อนการแข่งขันนะครับผมที่ลิเวอร์พูลนะฮะจะออกไปเยือนเรอัลมาดริดที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลนะครับผมหลังจากที่เกมแรกนะครับผมหงแดงนะฮะแพ้มาอย่างยับเยินด้วยสกอร์2-5นะครับผมหลังจากที่ออกนำก่อนถึง2ประตูนะครับแล้วกลับโดนเรอัลมาดริดนะครับผมยิง5ลูกรวดนะครับผมก็ทำให้ผลต่างตอนนี้นะครับผมลิเวอร์พูลตามอยู่3ประตูนะครับผมซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าลิเวอร์พูลนะครับผมบุกมายิงเรอัลมาดริดได้ถึง3ประตูเนี่ยก็มีโอกาสนะครับผมที่จะต่อเวลานะครับแล้วก็ถ้ายิง4ประตูนะครับผมลิเวอร์พูลก็มีโอกาสเข้ารอบนะครับผมแต่ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากเลยทีเดียวนะครับผมก็คล็อปนะครับผมก็เลยให้สัมภาษณ์นะครับกับผู้สื่อข่าวหรือว่าสื่อมวลชนไปบอกว่าสิ่งที่ผมพูดนะฮะหลังจบเกมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเรอัลมาดริดคือผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแต่ในตอนนี้เรายังมีเกมให้เล่นและถ้าเรามีโอกาสแค่ 1% ผมก็อยากจะลองดูแม้ในห้องนี้คนทั้ง 100% คิดว่าเราไม่มีโอกาสที่จะทำให้เรอัลมาดริดตกรอบแต่ว่าผมก็ยังเป็นคนเดียวที่คิดว่าเราก็มีโอกาสถึงแม้มันจะมีน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรและนี่คือเรอัลมาดริดพวกเขานำเราอยู่3ประตูมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการแต่เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วและเราอาจจะมีความเชื่อแค่เพียงเล็กน้อยและผมคิดว่ามีโอกาสที่จะทำมันได้แม้เพียงแค่ 1% และนี่นะครับผมก็เป็นการสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปป์กับสื่อมวลชนนะครับก่อนเกมที่จะเจอกับเรอัลมาดริดนะครับผมโอเคนะครับผมยังไงคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมนะครับผมจะเอาใจช่วยเองนะครับผมสำหรับคู่แค้นแสนรักอย่างลิเวอร์พูลนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ